สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์นะคะ วันนี้ไอซ์ก็จะมาให้ดูสัดส่วนนะคะ ก่อนที่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่เรื่องการกินผลิตภัณฑ์ kitodetox นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ไอซ์ก็กินมาสักระยะแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อจะให้ดูสัดส่วน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะคะ ก็มาดูสัดส่วนกันเลยนะคะ นี่นะคะ สี่สิบเก้านะคะ มาดูรอบขากันเลยนะ นี่นะคะ สามสิบ เนี่ยค่ะ สามสิบ สามสิบนะคะ ดูขาข้างนี้กันค่ะ นี่นะคะ สามสิบ ก็จะให้ดูสัดส่วน นี่ค่ะ อันนี้ คือลดจากหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักกันนะคะ ว่าตอนนี้กี่กิโล แล้วก็ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็จะลดได้อีกกี่กิโลนะคะ เพราะว่าจะทำเป็นแบบ รายงานเรื่อยๆนะคะ มาดูกันค่ะ ยี่สิบสองจุดสอง ร้อยยี่สิบสองจุดสอง เดี๋ยวจะ ค่ะ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองนะคะ แล้วก็มารอติดตามผลตอนต่อไปนะคะ ว่าจะลดไปได้เท่าไหร่ จะรายงานทุกๆหนึ่งสัปดาห์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนี้ให้ดูอีก kitodetox นะคะ วันนี้ก็จะให้ให้ดู สัดส่วนกับน้ำหนักนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่ สี่สิบหก นะเดี๋ยวสี่สิบหก ก็รอบขา ยี่สิบแปดนะ แล้วก็มาดูน้ำหนักกันนะคะว่าเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ หนึ่งหนึ่งจุดแปด นะคะ ก็รอติดตามต่อไปเนาะว่าจะเหลือเท่าไหร่